กระเพาะปลาหมด อันนี้กระเพาะปลาน้ำลึก
อ๋อ นี่กระเพาะปลาน้ำลึก
โลนึง 3,400
อ๋อ โลละ 3,400 อย่างนี้นะคะ เดี๋ยวให้ดูดีกว่า นี่
อันนี้โลนึง3,400
อ๋อ 34,000
3,400
3,400นะคะ ขนาดดูฝ่ามือเรานะ
อันนี้คือกระเพาะปลาเกรดเดียวกันแต่ตัวใหญ่ อันนี้โลนึง7,000
อ๋อ อันนี้โลละ 7,000 นะคะ อย่างข้างบนนี้นะคะ โลละ 7,000
ใช่
นี่เราซื้อนี่ไป
280 ลดไม่ได้จริงๆ
ตกกิโลเท่าไหร่เนี่ย
ตกกิโลจริงๆขายอยู่3,000คิด2,800
อันนี้ได้มาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปช็อปที่อื่นต่อ นี่ แล้วก็มีร้านของแห้ง มีของแห้งสำหรับ ขอโทษ มีร้านนี้ขายเกี่ยวกับอุปกรณ์ของเด็กเล่นแล้วก็ขนมนะ มีหลายเจ้านะคะ อันนี้อะไรก่อน
ตลาดกล่องมันร้านมาตรฐาน
วันนี้จะเห็นได้ว่าส่วนมากคนไทยเดินนะคะ ขนมปังกระป๋อง หรือว่าจะเป็นแพ็กเกจในพลาสติก นักท่องเที่ยวต่างชาติก็จะน้อยนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงโควิดนะคะ ไทยเที่ยวไทยค่ะ นะคะ กินของไทยใช้ของไทยค่ะ ต้องช่วยกัน เศรษฐกิจบ้านเราให้ดีขึ้นนะคะ เงินทองจะได้ไม่รั่วไหลค่ะ ปลาตัวละ100 280 บาท ปูไข่โลละ800ปูเนื้อ โลละ600หอเจี๊ยะหอเจี๊ยะ ฮะ <laughs> มาแล้ว นี่ กาหน้าจ่ายฉายเจ นี่โลละ150วันนี้ก็จะเดินสบายๆหน่อยเนาะ ถ้ามาเดินที่เยาวราชนี่ก็ช่วงนี้ก็โอเคนะคะ นี่คล้ายๆกับบ๊ะจ่างกุ้ยช่ายตลาดพลู กลับเข้ามา อันนี้ก็จะนึ่งนะคะ อันนี้ก็จะเป็น ที่นึ่ง จำหน่ายแป้งปอเปี๊ยะแผ่นกลมสี่เหลี่ยม จะมีเหมือนกัน
140ครับ อะไรนะครับ
140 บาทกล่องนี้
มีแต่แบบเย็นครับ แบบร้อนไม่มีครับ หมูผสมกุ้งครับ
ขออ่าน อันนี้ขายอะไรขายลูกชิ้น ลูกชิ้น
พอแล้วนะ
ลูกชิ้นทอด นี่ร้านนี้ขายลูกชิ้นเลย